สีดี
วันนี้รู้สึกอยากดื่มมัทฉะมะพร้าวนะคะ ก็เลยคิดว่ามาทำมัทฉะมะพร้าวดื่มกันดีกว่า เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยนะคะ ก็จะใช้เป็นของมัทฉะของโปรมัทฉะนะคะ เราจะใช้เป็นเกรดพรีเมียมของเขานะเพื่อนๆ เพราะว่ามันให้สีที่แบบเข้มชัดดีค่ะ วันนี้ก็ทำสองแก้วไปเลยนะคะ เผื่อแฟนด้วยแก้วหนึ่ง ร่อนผงมัทฉะนะคะ ค่ะ เพื่อให้มันแบบว่าละเอียดเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ก็จะใช้เป็นน้ำอุ่นๆนะคะพี่ๆแช่ไว้ ได้แล้ว จากนั้นก็จะไปเตรียมน้ำมะพร้าวกันค่ะ แล้วก็ใส่
ได้นะ
ชึบชึบ
อืม
ไม่รู้จะเข้ากันไหม
แหว
อืม สีสวยใช้ได้นะเนี่ย
อืม สีดีอ่ะ อืม อืม เข้า
หอมมะพร้าวน้ำหอม
ใช่
หวานไม่มากแต่ว่ายังมีกลิ่นความเป็นสาหร่ายที่มันชัดของตัวนี้อยู่อะ โอเคนะคะ ก็ถ้าใครอยากลองนะเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อมัทฉะได้เลยนะ เดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้ค่ะ